ำท่าเข้มเสร็จใช่ไหมพอเวลามันพอเวลามันแบบพอเวลามันม็อบมันมาใช่ไหม จะท่าทางจะไม่ออกแล้วออกแต่เสียงอย่างเดียวแล้วจะกันอย่างนี้ กันอย่างนี้แล้วเอ้ยคือท่าทางมันต้องได้ ปะจ้ำที่ปะจ้ำที่เฮ้ยจริงจริง หน้ากระดานแถวซ้อนตามยุทธวิธีปะจ้ำที่เฮ้ยจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่งั้นไม่ได้ที่หนึ่งหรอกพี่
เอ้ยมันมีกี่ท่าวะ
เฮ้ยโอ้โหมีเยอะมากเยอะมากและการจะทำให้ตำรวจ
เดี๋ยว
ที่ไม่ใช่เรียนมา
มึงได้ที่หนึ่งสองปีซ้อนเลยใช่ไหม
รักษาแชมป์ไม่ได้
การได้แชมป์ว่า
เดี๋ยวฟังก่อนปีแรกโดนข้อคอรหา
เอาเอา ว่า
ว่านายเดชณรงค์เป็นประธาน
อืม
ปีที่สองใครนายยง
โอ้โห
จบไหม
ฝืดมาก
จบไหม นายยง
คือใครวะ
นายยงเป็นคนที่ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วพาตำรวจออกจากราชการมาหกเจ็ดคนแล้ว แล้วแกเป็นคนที่ไม่สนว่านักเรียนจะอะไร แล้วก็ปิดกล้องได้แล้ว
ลบคำครหาทั้งหมด
ลบคำหาทั้งหมดแกไม่สนใจอะไรคำแรกเลย วิ่งรายงานยอดมา กับผมแล้ว
อะไรนะ
ครับ
มึงรายงานงี้เหรอ
แกยืนขึ้นมา มึงวิ่งเหี้ยอะไรผีกองกอยไอชิบหายแล้วกูตกรอบแน่ๆยะลามาเต็ม พอฝึกไปคือ เป็นโรงพักเดียวที่ได้เสียงตบมือจาก ผู้ชม
เฮ้ย
เป็นโรงพักเดียวได้เสียงตบมือตบมืออย่างเงี้ย ตรวจอาวุธ เชะมากจะบอกให้เลย
ทำไงมึงไงตรวจยึดยังไง
มียี่สิบสองจังหวะ
เอ้ยเจ๊แม่
ยี่สิบสองจังหวัด
จริงๆ
เอาเอาโชว์ดิโชว์ดิ
ยี่สิบสองจังหวะนี่กำลังนี่กำลังฝึกกับเพชรเค สองจังหวะถ้า เอ็ม สิบหกมันจะเยอะกว่านี้สามสิบเจ็ดจังหวะ แต่คือนี่ฝึกเอ้ยปิดก่อน
ไม่เป็นไรไม่ได้โพสต์
อืมไม่ต้องไม่ต้องอายเขา ยี่สิบสองจังหวะนี่คิดขึ้นเอง ตามแบบฝึกมันจะไม่เป๊ะตามฝึกแต่ถ้าได้ยี่สิบสองวันมันจะมันจะคิดเองปั๊บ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 ก็ฝึกไป ฝึกไปเสร็จปุ๊บไปเจอ ซี เค บี โอ้โหยกบ้านทุ่งแดงยกบ้านมาตั้งปั๊บนี่ คนนำ ซี เค บี เลย ไป ไปไปไป ไปแตะไม่มีอะไรก็เดินตามอยู่ แตะไม่มีอะไรป้างป้างป้างจุดประทะกันป้าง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  ได้ที่หนึ่งครับ
เอ้ย
เจสหล่อเลย
รักษาแชมป์ไม่ได้การว่าเป็นแชมป์น่ยากแล้วการที่รักษาแชมป์น่ยากกว่า เคยหมดแล้วได้แชมป์รักษาแชมป์แล้วก็เสียแชมป์เคยหมดแล้วปีที่สี่ ก็ต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดปัตตานีนะก็เป็นหน้าเป็นตาให้ฟอร์ดเป็นหน้าเป็นตาให้บอยให้เออะไรเงี้ยก็ต้องไปฝึก ก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดปัตตานี ไปฝึก เงยหน้าไป ไอ้เหี้ย พี่ต่อพัน บกสันเทีย ชิบหายแล้ว
ผู้ช่วยเก่า
ผู้ช่วยเก่าหันไปดูทีเหี้ย ผู้การยะลา มานั่งดูหันไปทีผู้กับนั่งอยู่นี่ผู้กับทุ่งแดงนั่งอยู่ ผู้การยะลานั่งดู ชิบหายแล้วปีนี้หลุดไอ้หลุดจริง ก็เพราะว่า
อ๋อจะบอกว่าที่หลุดเนี่ยเพราะว่าผู้การยะลามา
มานั่งอยู่ข้างหลังกรรมการ
อืมบอกว่าผู้การยะลามาล็อบบี้
อืม